สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอสั้นๆ เป็นการแนะนำนะครับผม วัตถุมงคลนะครับที่น่าสะสมแล้วก็นำมาบูชาติดตัวนะครับ ซึ่งก็ในโบราณกาลนะครับ ก็จะมีการสร้างพระเครื่องนะครับ เพื่อให้ พุทธศาสนิกชนนะครับ ชาวพุทธนะครับ ได้ บูชา ติดตัวหรือบูชาที่บ้านนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อเป็นการ รำลึกถึงของคุณพระพุทธเจ้านะครับ แต่ทางโบราณกาลท่านก็ได้นำเอา กล อุบายนะครับ ในการที่จะ ให้ ประชาชนหรือว่าให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปนี้ได้ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ มีการสร้างพระพุทธรูปนะครับ ในปางต่างๆ และก็พระเครื่อง ประเภทต่างๆนะครับ แบบต่างๆอีกมากมาย เช่นนะครับ พระบัวเข็มนะครับผม พระอุปคุตนะครับ พระเศรษฐีนวโกฏนะครับ ก็มีหลายๆประเภทได้หลาย ปางต่างๆนะครับ ที่ได้สร้าง นอกจากจะเป็นพระปางมารวิชัย ปางสมาธิ ปางห้ามญาตินะครับ ปางห้ามสบุตร ก็จะมี พระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่องต่างๆนะครับ สร้างเป็นรูปแบบอีกรูปแบบพิเศษนะครับ เช่นนะครับ พระอุปคุตอย่างนี้นะครับผม ซึ่งท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ พระพุทธเจ้า ที่สะสมบุญบารมีมานะครับ สะสมบุญบารมี แล้วก็ท่านมีความ พิเศษตรงที่ท่านปัดเป่าอุปสรรค ปัดเป่าโรคร้าย ปัดเป่าปราบมารประมาณนี้นะครับ เพราะว่าท่านอยู่ในใต้มหาสมุทรนะครับผม เวลาเกิด เหตุการณ์อะไรที่ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ ก็จะมีการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาเพื่อขจัดปัดเป่านะครับ ซึ่งก็เป็น มาตั้งแต่โบราณนะครับ ตำรับตำราต่างๆนะครับ พระบัวเข็มนะครับ พระอุปคุตนะครับ ซึ่งก็เน้นเรื่องการทำมาหากินความอุดมสมบูรณ์นะครับผม แล้วที่ผมจะนำกล่าวอีก พระอีกประเภทหนึ่งนะครับ อีกชนิดอีกเขาเรียกอะไรล่ะ อีก นึกไม่ออกนะครับว่าเขาจะเรียกยังไงนี่ ไม่ถึงพระท่านคือ พระเศรษฐีนวโกฏนะครับ ซึ่งเศรษฐีนวโกฏนี้ไม่ได้ นำเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับคือเป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีทั้งเก้าในสมัยพุทธกาลนะครับ ซึ่งแต่ละท่านนี้ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยนะครับความไม่อดไม่อยากนะครับ ซึ่งท่านก็มีพรวิเศษหรือเอก ทางแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งพระเศรษฐีนวโกฏก็ได้สร้างโดยถือเอา เศรษฐีทั้งเก้าเป็นแนวทางนะครับที่จะ ทำให้ผู้ที่บูชา เคารพท่านเกิดผลนะครับ ตามที่ท่านได้ มีเอกทางในทางนั้นนะครับหมายถึงว่าท่านมีคุณสมบัติ ทรัพย์สินเงินทองความอุดมสมบูรณ์ในทางนั้น โบราณอาจารย์ก็เลยนำส่วนนั้นมานะครับสร้างเป็นพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ ผมก็จะได้นำ แนะนำพระเครื่องนะครับสองรุ่นนะครับสองรุ่นก็คือ ที่เราที่จะนำมาบูชาติดตัวนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการทำมาหากินนะครับซึ่งก็นำมาจากบ้านพอดีครับวันนี้ก่อนทำงานก็เลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับผม องค์แรกนะครับองค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับ คือ พระเศรษฐีนวโกฏหลวงพ่อทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อนะครับท่านได้สืบตำรับตำรา เศรษฐีนวโกฏนี้มาจากตำรับโบราณนะครับท่านก็ได้สร้าง มาหลายรุ่นนะครับสร้าง พระนวโกฏนะครับซึ่งพระ พระนวโกฏนี้ตำรับตำรามีมาแต่โบราณนะครับทำให้ผู้ที่เคารพบูชาผู้ที่ศรัทธานี้เกิดลาภผลสักการะนะครับเกิดความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองนะครับ ซึ่งท่านก็ได้สร้างรูปแบบ พิเศษของท่านนะครับคือ เป็น พระเก้าหน้านะครับ เก้าหน้าคล้ายๆเศียรพรหมนะครับทำคล้ายๆว่าเป็นพระพรหมสีหน้าแต่แต่องค์นี้ท่านได้ นำเป็นเก้าหน้านะครับผมก็เลย ได้นำมาให้ท่านได้รับชมนะครับซึ่งหลวงพ่อทองคำท่านก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ได้ศึกษาเล่าเรียน คาถาอาคมและตำรับตำราต่างๆจากโบราณนะครับและท่านก็ได้ เป็นสายวิปัสสนาด้วยนะครับมีการนั่งสมาธิภาวนานะครับทำให้วัตถุมงคลของท่านมีความเข้มแข็งนะครับผม ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดนะครับจากตำราของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ซึ่งองค์ผมได้นำมาให้ท่านดูนี้นะครับท่านชมนี้ก็เคยเลื่อมติดตัวนะครับพอดีองค์ใหญ่นิดนึงครับ องค์อาจจะใหญ่แต่แต่คนที่แขวนองค์เดียวนะครับก็จะ สะดวกนะครับก็พอดีเลยแขวนองค์เดียวองค์เดียวก็จะไม่ใหญ่มากนะครับพอดีผมเป็นคนแขวนพระหลายองค์หลายพวงนะครับ ช่วงหลังก็เลยนำท่านขึ้นหิ้งไว้นะครับ ไม่ได้นำมาติดตัวก็แต่มานำแนะนำให้ท่าน ผู้ชมนะครับได้เป็นแนวทางครับพระเศรษฐีนวโกฏของหลวงพ่อทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งก็เป็นรุ่นอีกที่น่าสะสมนะครับสำหรับผู้ที่ ศรัทธาในพระนวโกฏนะครับพระเศรษฐีนวโกฏนะครับองค์แรกนะครับผม องค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี้คือพระเศรษฐีนวโกฏของหลวงปู่บุญนาวัดป่าโสธิผลนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งหลวงปู่บุญนานี้นะครับท่าน เป็นครูบาอาจารย์ในสายวิปัสสนานะครับในสายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับแต่ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลให้ศิษย์นำไปบูชาเพื่อระลึกถึงของคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าเป็นกลกลและอุบายของท่านในการที่จะชักนำนะครับให้ ประชาชนให้ พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดฟังธรรมนะครับเป็นกลอุบายของท่านนะครับในการระลึกถึงคุณงามความดีนะครับซึ่งหลวงปู่บุญนาท่านก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลหลายรุ่นเหรียญต่างๆนะครับแต่ผมก็ได้ นำพระที่ท่านสร้างอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นพระนวโกฏครับพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ ซึ่งรุ่นนี้น่าจะเป็นศิษย์สายทางอุบลหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ได้สร้างเพราะว่ารูปแบบจะคล้ายๆพระเศรษฐีนวโกฏของ ยาท่านสวนหลวงปู่คำบุนะครับซึ่งท่านก็รูปทรงก็เป็นคล้ายๆประมาณนี้นะครับผม จะมีก้าวหน้านะครับก้าวหน้า ก้าวหน้าคือทำให้เราเจริญก้าวหน้าในที่การงานการศึกษาการงานต่างๆนะครับเป็นกลอุเป็น กลอุบายอย่างหนึ่งนะครับกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับในการสร้างพระเครื่องให้เราน้อมนำถึง อุบาสกอุบาสิกานะครับคือท่านคือ เศรษฐีทั้งเก้าในสมัยพุทธกาลนะครับซึ่งเราบูชาแล้วก็จะได้รับอานิสงส์ในส่วนนั้นนะครับซึ่งก็ องค์นี้ก็เคยแขวนนะครับค่อยแขวนอยู่ก็ จะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามที่เรา แต่ละช่วงละตอนนะครับซึ่งองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ก็เป็นมงคลอีกอย่างนึงคือนวโลหะโลหะทั้งเก้า พระเก้าหน้านะครับ เศรษฐีนวโกฏนะครับผมชื่อเป็นมงคลแล้วก็หลวงปู่บุญหนาด้วยนะครับ <laughs> หลวงปู่บุญหนานะครับก็เลย เดี๋ยววันหลังจะนำมาแขวนอีกครับผม เลี่ยมไว้นานแล้วครับ หลายปีแล้วแต่ไม่ได้แขวนนะครับผมก็เลยมาแนะนำเป็น พระเครื่องสองครูบาอาจารย์นะครับที่ได้สร้างพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ แล้วมีอีกองค์หนึ่งนะครับ อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ผมไม่ไม่ได้มีไม่ได้สะสมก็คือหลวงปู่มานะครับ หลวงปู่นั้นสร้างได้หลายรุ่นนะครับซึ่งท่านก็ได้รับการถ่ายทอดตำรับตำราในการสร้างพระนวโกฏจากครูบาอาจารย์นะครับผม สร้างได้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ต้องการของ ผู้ที่นิยมชมชอบผู้ที่ศรัทธาในพระ ในปางในเศรษฐีนวโกฏคือพระเศรษฐีนวโกฏนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็แนะนำไว้เพียงแค่สองรูปสององค์สองท่านก่อนคือหลวงพ่อทองทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีหลวงปู่บุญหนาวัดโสธิผลจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งท่านก็ได้สร้าง พระเศรษฐีนวโกฏ ไว้เหมือนกันให้ศิษย์ได้นำไปบูชาเกิดลาภยศสรรเสริญนะครับทำมาหากิน ความเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานการเงิน ทำให้เรามีชีวิตที่อยู่ที่ดีขึ้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เป็นการสะสมบุญบุญบารมีอีกทางหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้นำวัตถุมงคล พระเกจิอาจารย์ต่างๆและเครื่องรางของขลัง ประเภทต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างได้ตั้งใจสร้างตั้งใจปลูกเสก ให้ศิษยานุศิษย์นำไปบูชานะครับเกิดประสบการณ์ เกิดการบอกต่อนะครับเกิดการสะสม นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันขอบุญบารมีของ หลวงปู่ทองดำ หลวงปู่บุญหนา และ บุญบารมีและบุญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ของเศรษฐีทั้งเก้าในสมัยพุทธกาล จงดลบันดาลให้ท่านจงประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินมีความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองบริวาร นะครับผม มีอายุมั่นขวัญยืนปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ